ใส่พอประมาณก็พอแล้ว มันน้อยเราก็ใส่พอประมาณก็พอ ถึงที่ไหนก็ถึงที่นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าน้ำคนละหยดให้ทั่วถึงกันทั้งหมดไม่เอานะ เถียนตรงเกินไปในเมื่อเพราะเหตุนั้นจึงให้ใส่สลับกัน ใส่ทั้งหัวลงไปแล้วก็ใส่ทั้งหางขึ้นมาแล้วก็ใส่ตรงกลางลงไป เนี่ยความหมายคือให้ใส่อาหารสลับกัน ถ้าว่าใส่แต่ทางหัวลงไปมันก็หนักแต่ทางหัวทางหางก็ รวยแหลมไปเรื่อยๆมีแต่น้ำอยู่ในหม้อ เพราะฉะนั้นจึงให้ใส่ทั้งหางขึ้นมาสลับกันแล้วก็ใส่ตรงกลางลงไป ผู้ที่ตักบาตรใส่บาตรต้องฉลาด ไม่ใช่ว่าจะใส่ขึ้นมา น้ำทีละหยดละหยดจนถึงหัวแถว พอมันหมดแล้วก็จึงหยด น้ำทีละหยดจนถึงปลายแถวไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นแปลว่าเถนตรง ขาดความฉลาดขาดความรอบคอบมันลักษณะโง่ ถึงจะน้อยขนาดไหนก็ให้ทั่วถึงเลยอันนั้นโง่ เพราะนั้นจึงให้ใส่แบบที่มันน้อยเราก็ใส่ตักหางขึ้นมาถึงไหนแล้วก็หยุด เราใส่จากหัวลงไป ถึงไหนแล้วก็หยุดมันหมด แล้วก็ดูตรงกลางอีก อาหารในบาตรเป็นยังไงเวลาจะใส่บาตรต้องมองดูบาตรซะก่อน อาหารมันมากแล้วบาตรนี่ คิดดูท้องของเราน่ะ ท้องของเราใหญ่ขนาดไหนขนาดนี้เราอิ่มไหม อันนี้เป็นพระหนุ่มหรือเป็นพระเฒ่า เป็นเณรน้อยหรือเป็นครูบา ก็ต้องสังเกตอีก ถ้าเป็นเณรน้อยจะใส่เข้าไปมากๆมันก็อาหารเหลือเฟือ ทิ้งเฉยๆเพราะเณรน้อย เราก็ต้องใส่ระดับหนึ่งอาหารเณรน้อยคืออาหารอย่างไร ที่เขาจะฉันได้ เมื่อสมัยเราเป็นเด็ก เราชอบอาหารประเภทไหนเมื่อเราเป็นเด็ก เราก็ต้องเอาอาหารอย่างนั้นให้เด็ก เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเราชอบอาหารประเภทไหนเราชอบยังไงก็ให้หมู่อย่างนั้นก็ต้องเอาใส่ให้เข้าไป อาหารถ้ามันมากเกินไปมันฉันไม่ได้นะอาหาร เราก็ใส่พอประมาณ ถ้ามันน้อยเราก็ต้องดูว่าว่าบาตรนี้น้อย เราก็ต้องตักเพิ่มเข้าไปอีกในบาตรนั้น เวลาเราจะใส่บาตรเราต้องดูซะก่อนไม่ใช่ว่าอันนี้คือบาตรแล้วก็เทราดลงไปเทราดลงไปอันนั้นใส่แบบโง่ ถ้าใส่บาตรแบบฉลาดก็ต้องมองซะก่อนว่าเป็นบาตรของเราเราจะฉันยังไง ถ้าเป็น ของเผ็ดเราก็ใส่ข้างๆหรือว่าอาหารประเภทไหนควรจะใส่ข้างไหน ต้องมองดูบาตรซะก่อนยังค่อยตักใส่บาตรจะต้องตักลงในมุมนั้น ตรงนั้นเอาไว้ข้างนั้น ให้ถือไว้อยู่เสมอว่า บาตรของท่านก็คือบาตรของเรา เราต้องการอย่างไรหมู่เพื่อนก็คงต้องการอย่างนั้น อันนี้คือความเป็นธรรมในใจ เพราะนั้นเวลาจะตักบาตรก็ให้ดูบาตรมากบาตรน้อย เพราะนั้นผมจึงได้ให้ เวลาแจกอาหารอย่าให้แจกลงทางเดียวให้แจกสลับกัน หรือผู้ที่แจกก็ให้สังเกตบาตรไหน ของหวานมันมากน้อยก็ต้องดู แล้วก็ดูอีกว่าบาตรองค์นี้คือบาตรองค์ไหน เป็นพระที่กำลังฉันใช่ไหมตัวใหญ่ใช่ไหมท่านฉันมากใช่ไหม อันนี้เราก็ต้องเพิ่มให้สังเกตถึงขนาดนั้นจึงว่าปัญญา ไม่ใช่ว่าซื่อบื้อตักไปเรื่อย ถ้าเป็นอย่างนั้นโอ้โห มันจะว่ายังไง ถ้าหมู่พวกเพื่อนได้อย่างนั้น มันมากขี้ควายหลายขี้ช้าง ไม่มีคุณภาพ ในจิตใจไม่มีคุณภาพในคน ไม่มีคุณภาพในพระ สิ่งไหนที่ไม่มีคุณภาพ มันไร้ประโยชน์ทั้งนั้นน่ะมันมากก็มาก ไม่เกิดประโยชน์ ถ้ามีคุณภาพหน่อยเดียวเพชร เม็ดเดียว มีคุณภาพมากกว่า อะไรขี้เลนขี้โคลนเต็มไปหมด เพราะนั้นพวกเรา ที่ได้ฟังนี่ไง ให้เข้าใจเอาไว้ว่า ฟิตตนให้เป็นผู้มีคุณภาพนะที่สอนนี่คือสอนความรอบคอบทั้งนั้นนะ เมื่อเราเป็นอยู่ไปอยู่ในสถานะไหน เราก็ให้รอบคอบในสถานะนั้น เมื่อเราเป็นหมอ เราก็รอบคอบในสถานะหมอ การผ่าตัดเราทำยังไง ไม่ใช่ว่ากินเหล้าเมายาจนลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็คว้ามีดไป ผ่าเขาไปอันนั้นเขามันก็ไม่ได้ เพราะชีวิตของเขาชีวิตของเราถ้าเราเป็นอย่างนั้น ถ้าหมอเป็นอย่างนั้นจะให้ผ่าเราได้ไหมเรายินดีให้ผ่าไหม เราก็ต้องคิดถึงเขาอีก เป็นตำรวจก็เหมือนกัน พี่น้องของเราเป็นยังไงถ้าเขามาทำให้แก่เราอย่างนี้เราจะเสียใจไหม ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน พระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกัน มันมีทุกวงการในจริยธรรมนะ นำมาใช้ที่สอนเมื่อกี้นี่คือสอนจริยธรรมเกี่ยวกับการตักบาตรการใส่บาตรการดูแลบาตร อันนี้ก็คือมุมหนึ่ง ในการเป็นอยู่ แล้วก็วันพรุ่งนี้ เป็นวันที่22พระใหม่คงจะให้เดินทางนะเดินทางไป งานของคุณแม่ชีแก้ววันที่25พอวันที่22ไปวันที่23หลวงพ่อก็จะมอบอาคารเรียนที่อำเภอหัวดอนตาล ที่หลวงพ่อสร้างให้แก่เขา พี่เป็นเงินกองทุนของเราบ้างของคุณแม่บ้างผสมผสานกันของญาติโยมบ้าง สร้างไปหมดประมาณ3 ล้าน 3 ล้าน 6กว่าๆนะทั้งเก้าอี้พร้อมหมดทุกอย่าง ให้เขาว่าจะไปมอบ ในงานของ ก่อนงานของคุณแม่วันหนึ่งงานของคุณแม่ก็คือวันที่24 25 24สวดมนต์เย็น25ฉันเช้าบิณฑบาตฉันเช้าของเดือนมีนา50นะ แต่นี่เราจะไปมอบวันที่23ให้แก่อาคารเรียนเขา ให้แก่โรงเรียนเขาแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อก็ไม่ชอบพิธีพิถันอะไรหรอกคือเราสร้างจบแล้วก็ให้มอบให้เขาใช้ไปเลย แต่เขาบอกว่า นานทีพวกเราจะ มีบุญวาสนาครูบาอาจารย์จะเมตตามาสร้างอาคารให้ใหญ่ถึงขนาดนี้ หาได้ยากเพราะนั้นจะมอบเป็นกิจจลักษณะ เพื่อจะให้ พี่น้องประชาชนคนในถิ่นนั้นรับรู้รับทราบว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์ ไม่ได้นิ่งดูดายพระสงฆ์บางองค์บางกลุ่มบางหมู่บางคณะที่ท่านก็ยังช่วยเหลือชุมชนสังคมอยู่ ก็อยากจะให้ เป็นการเผยแพร่อีกส่วนหนึ่งลักษณะอย่างนั้นน่ะที่ ครูบาอาจารย์หัวดอนตาล ที่มาเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็ก็สุดแท้แต่ สำหรับหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ไม่ได้ คิดอะไรมากพอสร้างเสร็จแล้วก็มอบให้ไปเลย แต่ในเมื่อเขามีจุดประสงค์อย่างนั้นหลวงพ่อก็เอาทำเป็นกิจจลักษณะก็ทำ ก็คงจะ เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารไปเปิดวันที่23ที่จะถึงเนี่ย เพราะนั้นพระใหม่ ที่จะไปก็ไปวันที่22ก็คงจะไป นี่แหละงานของคุณแม่ด้วยงานโรงเรียนด้วยเพราะนั้นพระใหม่พยายามคล้องผ้าให้แน่นอย่างที่หลวงพ่อได้บอก บวชมาตั้งแต่วันที่10วันที่22 23เราก็คงจะแน่นกันมั้งนะ เพราะนั้นต้องดูกันนะ พระใหม่ทั้งหมดคงจะเอาไปทั้งหมดนั่นนะ แต่ว่ารถก็คงจะเอารถไป ก็บอกให้ท่านไปบูรณ์แล้วล่ะ แล้วก็เมื่อไปถึงพระใหม่อย่าให้ได้บอกกัน เพราะเราจะเข้าไปสู่สนามรบแล้วนะบัดนี้ ไม่ใช่ว่าไปถึงที่นู่นจะไปบอกกันนะไม่ได้นะคลองผ้าอย่างนั้นเดินอย่างนั้นบิณฑบาตอย่างนั้นฉันอย่างนี้นั่งอย่างนั้น ไปนะไปสนามรบเนี่ยจะไปหาบอก <laughs> จับปืนขึ้นมาอย่างนี้เล็งอย่างนี้ ลั่นไกอย่างนี้ไปอย่างนั้นฆ่าศึกฆ่าทั้งพี่เลี้ยงฆ่าทั้งลูกน้อง ไม่ทันการเพราะนั้น ต้องเตรียมพร้อม อย่างที่พวกเราทำอยู่นี่นะให้คล่องแคล่วขึ้น ตาดูหูฟังใจคิด ไม่ใช่ว่าเราไปที่ไหนจะเหมือนนาคำน้อยไม่ใช่ เราต้องปรับตัวเข้ากับสถานที่นั้นๆในเมื่อเราไปวัดหลวงปู่จาม เราต้องรีบช้าไม่ได้ พอไปเห็นหลวงปู่นั่งฉันแล้ว พวกเราจะงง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 งักไม่ได้นะ ต้องเร็ว พอเดินปุ๊บมาถึงวางบาตรปุ๊บคลองผ้าปุ๊บเข้าไปจำที่ แต่ไม่ต้องแจกอาหารอย่างที่วัดเรา วัดเราในแจกอาหารตักแจกอาหารแต่วัดหลวงปู่นะ ท่านจะไหลมาเรื่อยๆเราต้องการอะไรเรารีบหยิบไม่ต้องเลือกนั้นเลือกนี่ นั่งดูจึงค่อยเลือกหยิบแต่ละอันแปลว่าไม่คล่องแคล่วช้า เขาอยู่ข้างหลังนะเขาคอยเรา เราต้องการต้องอาการอาหารประเภทไหนหยิบปั๊บส่งไปหยิบปั๊บส่งไปส่งไปส่งไป ดูเขาว่าเขาเร็วขนาดไหน ที่เขาเป็นพระเก่าอยู่ที่นั่นเขาเร็วยังไงเราต้องมองดูเขาไม่ใช่ว่าเอาตัวเข้าไปขวางเขา ในเมื่อ ใส่บาตรพอประมาณไม่ใช่เอาทุกอัน เอาพอฉันอิ่มสำหรับตัวเองเราต้องการฉันอะไร ที่ไม่ผิดธาตุขันธ์ของเราไม่แสลงธาตุขันธ์ของเราเราเอาอย่างนั้นพอใส่บาตรเสร็จแล้วก็ส่งออกไป เราก็หยิบบ้าง ใส่บาตรของเรา หยิบนู้นหยิบนี้บ้าง ถ้าหากว่าปิดเฉลยไม่เอาเฉลย อย่างนั้นก็ไม่ได้นะ อันนี้มันต้องมีเทคนิคถ้าจะสอนเทคนิคทุกอย่าง มันก็โง่เกินไปว่างั้นแต่เทคนิคตัวนี้มันต้อง เอามาสอน <laughs> เอามาสอนนั่งตัวต่อตัวว่างั้นเถอะจึงจะสอนเทคนิคตัวนี้ได้นะ ถ้าว่าไม่สอนเข้าไปเนี่ย ไม่ได้ มันเซ่อแต่หลวงพ่อก็บางทีก็ยอมขายตัวเองเหมือนกันนะยอมขายว่ามันโง่ ยอมขายโง่ตัวเองว่างั้นเพื่อให้ลูกน้องฉลาดว่างั้นเถอะ ยอมขายโง่ตัวเองให้ลูกน้องฉลาดว่างั้นเถอะสมมติว่าที่ว่าเนี่ยเขาส่งมาส่งมาเราส่งไปส่งไปส่งไป เนี่ยเราไม่รับเลยอาหาร แล้วต่อไปเขาก็ญาติโยมเขาโอ้อาหารที่เราส่งไปท่านไม่รับหรอกเราไม่ต้องเอาไปหรอกเพราะท่านชอบอาหารอื่น ผลที่สุดพระในวัดก็เลยอดทั้งวัดเลยท่านนี่อันนี้แหละ อันนี้คือขายโง่แล้วนะทีนี้นะ แต่ตามไม่จริงเราต้องหยิบบ้าง ต้องใส่เข้าไปในบาตร หยิบบ้างหยิบบ้าง สลับไปบ้าง แต่ไม่ต้องทุกอัน ถ้ามีองค์ไหนเอาแล้วเราก็ไม่ต้องเอาก็ได้สลับไป ถ้าไม่มีใครเอาเลยเราต้องเอา เพื่อฉลองศรัทธาของเขาที่เขาเอามาทั้งอันแล้วไม่มีใครหยิบเลย เขาจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเป็นของเราเราจะมีความรู้สึกยังไง นี่แหละอันนี้ก็คือ ความคิด เทคนิคอย่างนี้ หาฟังได้ยากนะโดยมากครูบาอาจารย์จะไม่สอน แต่นี่หลวงพ่อจะสอนให้ลูกศิษย์เพราะกลัวลูกศิษย์ต่อไปภายภาคหน้าจะอดอยาก เนี่ย อันนี้เราก็ต้องหยิบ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 ไงใส่พอประมาณ จากนั้น วัดหลวงปู่จามนะที่ว่านี่จะสอนให้ฟังนี่คือวัดหลวงปู่นะนั่นก็ส่งมาอย่างที่ว่าเนี่ยนะท่านยังไม่ได้แจกอาหารไม่ลุกแจก แต่ต้องเร็วพอมาถึงคลองผ้านั่งประจำที่ เตรียมพร้อม มีฝาบาทมีอาหารก็ใส่ฝาของหวานก็ใส่ฝาบาทอย่างที่พวกเราใส่นะ อาหารก็ตักใส่บาตรแล้วก็ส่งค่อยส่งผักไประวังมันหกนะ เพราะว่าวัดของท่านท่านก็ปูพรม ถ้าเราทำไม่ดีนะผักไปผักมาถ้วยน้ำแกงอย่าไปหกพรมของท่านเป็นเรื่องใหญ่ละ ตอนนั้นเราต้องระมัดระวัง อย่านั่งใกล้ชิดกันเกินไปห่างกันพอประมาณนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะให้พร แต่การให้พรหลวงปู่จามวัดของหลวงปู่จามนั้นท่านไม่ประนมมือให้สังเกตอีกนะ ไม่ใช่ว่าไปที่ไหนเราซื่อบื้อทุกอย่างไม่ได้นะ คือประเพณีแล้วว่าเป็นระบบระเบียบของวัดท่านนะ ท่านไม่ประนมมือขณะให้พรท่านก็นั่งเรียบธรรมดานั่นก็ให้พร อันนี้ท่านถือมาตั้งแต่ท่านเจ้าคุณอุบาลี พอหลวงปู่จามเคยอยู่ทางเชียงใหม่มามากมานาน ท่านมาอยู่ท่านก็ให้พรท่านก็ไม่ได้ประนมมือ ในเมื่อเราไปอยู่วัดท่านประนมมือหรือไม่ประนมมือก็ไม่ผิดนะ ก็ไม่เห็นประนมมือก็จะไม่เห็นผิดอะไร แต่ว่าการประนมมือดีไหมก็ดีเมื่อการให้พร คือการกล่าวธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายะถาวารีวหาเนี่ยเป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นพระบาลี เราก็เคารพในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ศรัทธาญาติโยมที่ฟัง รับพร เขาก็ประนมมือรับพรที่เราพูดออกไปคือนิพพธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะให้พวกเราประสบความสงบความร่มเย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใดที่อยู่ใน ศีลธรรมให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาลักษณะอย่างนั้นน่ะคือการให้พรให้เราแปลฟังกันแล้วกันนะ มีคำแปลอยู่คำให้พรนั่นคืออะไรเนี่ย ให้เปรียบเทียบอะไรไหลฟังแม่น้ำอะไร ไหลมา <laughs> อยู่ในการให้พรคำให้พรนั้น อันนี้ก็คือให้ศีลให้พรแก่ศรัทธาญาติโยมพระผู้ให้ก็ประนมมือคนผู้รับก็ประนมมือรับพรนะ อันนี้ก็ไม่เห็นผิดอันนี้เพิ่งขึ้นมาใหม่แต่สมัยหลวงพ่อเป็นเณร หลวงพ่อเป็นเณรหลวงพ่อยังไม่ได้ให้ไม่ประนมมือนะเริ่มนะเริ่มตั้งแต่ปี 2500 กว่าๆมานี้เองที่ให้พรแล้วก็ประนมมือเนี่ยแต่ก่อนไม่มีนะ เพราะนั้นที่ไปวัดหลวงปู่ท่านไม่ประนมมือก็ไม่เป็นไรนะท่านก็ให้ ด้วยน้ำจิตน้ำใจของท่านคือท่านให้พร แก่ญาติโยมญาติโยมก็ประนมมือรับ อันนี้ก็ให้เราสังเกตนะ เวลาไป รับนิมนต์ก็เหมือนกันไปฉันที่หัวดอนตาล เวลาบิณฑบาต ต้องท่าสำรวมเตรียมพร้อม บาตรของเรามัดยังไงยังไงยังไงให้เตรียมพร้อมให้เร็วนะ เวลาล้างบาตรก็เหมือนกันเวลาล้างบาตรล้างยังไงเช็ดบาตรทำยังไงนะ อันนี้เราก็ให้พร้อมไม่ใช่ว่าไม่ใช่วัดของเรานะ เราไปอย่างนั้นไม่ใช่วัดของเรา เวลาเราทำอะไรอย่าไปคุยกัน รีบทำตั้งหน้าตั้งตาทำรีบทำยังไงจึงจะเสร็จ เผื่อครูบาอาจารย์จะเอาไปจะได้รีบขึ้นรถขึ้นลา ไม่ใช่ว่าคุยคุย ไปเรื่อยทำอะไรไปเลยเอาไปเลย พอถึงก็ลืมหน้าลืมหลัง <laughs> ลืมรองเท้าบ้างลืมยาสีฟันลืมย่ามบ้างจะขึ้นรถทีนี่ ผลที่สุดนั่นแหละเราว่าขาดความรอบคอบ ขาดความรอบคอบ ไม่คล่องแคล่ว นี่แหละ อันนี้คือการเป็นพระนะ ต้องมองหัวหน้าไว้อยู่เสมอ หัวหน้าอยู่ยังไง หัวหน้าพาไปที่ไหนหัวหน้าจะทำยังไงต้องมอง ถ้าหัวหน้าบอกว่าเอาเร็วนะ เร็วต้องมีความหมายแล้วจะต้องมีไปอีกงานหน้า หรือว่าจุดหน้ามีอะไรที่จะต้องทำ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ ทำให้หัวหน้าอืดเดี๋ยวเขาก็ทิ้งไว้เอาองค์นั้นไปก่อนนะมันช้า ให้จงค่อยเอารถมารับทีหลังพวกเราไปก่อนตายเลยท่านขายขี้หน้าเราอีกที เพราะนั้น หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้น เอาไปใช้ขนาดเป็นฆราวาสญาติโยมไปที่ไหนถ้าเป็นอย่างนั้นได้จะไม่หนักใจ ผู้ที่เป็นหัวหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นเจ้านายของเรา ถ้าว่าเขาไปห้องน้ำก็ซ้ำ40 นาทีเป็น 2-3 ชั่วโมงก็ไม่ออกอยู่ในห้องน้ำนะ มันจะได้เหรอมันต้องฝึกหัดให้เร็ว เพราะเราจะอยู่กับชุมชนและสังคม ไม่ใช่ว่าอยู่คนเดียวในโลกไง เพราะนั้นเวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องเร็วต้องฝึกหัดให้เร็วแปรงฟันให้เร็ว เป็นพระก็อย่างนั้นแหละ อย่าไปอืดอาดเหนื่อยนายไม่ได้นะ แปลว่าไม่ใช่เรื่องของพระถ้าพระแล้วแปลว่าคล่องแคล่วว่องไว ตา เห็นสังเกตหูได้ยินฟัง ใจสำนึกสำเนียกใช้พิจารณาไตรตรองเหตุและผลที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังนั้นนะ นี่แหละ ไว้นะพวกเราทุกท่านนะที่จะเดินทางอันนี้หลวงพ่อสอนเอาไว้ <laughs> สอนมวยว่างั้นสอนมวยความรอบคอบ สอนมวยความฉลาด ไปอยู่ในสถานที่ใดถ้าเป็นอย่างที่หลวงพ่อว่าเนี่ยนั่นนะ จะเป็นผู้รอบคอบนะ จะไม่ตกต่ำ จะก้าวหน้าไปได้ ถ้าไปที่ไหนขวางเขาเนี่ยซื่อบื้อซื่อบื้ออย่างนั้น หนักอกหนักใจพ่อแม่ ไปอยู่กับใครเขาก็หนัก ไปอยู่กับนายจ้างก็หนัก ไปอยู่กับหัวหน้าไหนเขาก็หนัก เพราะนั้นอย่าให้เขาหนักใจกับเรานะ เรา คนคนหนึ่งเป็นผู้มีปัญญาอยู่แล้วนะ นี่แหละเมื่อวานก็ไปงานของหลวงปู่จันสมหลวงตาองค์หลวงตาเป็นองค์แสดงธรรมองค์หนึ่ง ก็พี่น้องประชาชนก็มามากนะเมื่อวานก็ฟ้าชายเสด็จนะ ฟ้าชายเสด็จกับพระชายาของท่าน พระสงฆ์นิกร พี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าทหารตำรวจ เพียบไปหมดเลยเมื่อวานเนี่ยมากคนมากอยู่ สถานที่ก็กว้างพอสมควรวัดหลวงปู่ทุกอย่างก็เรียบร้อย เรียบร้อยเหมือนกันแต่งานเรียบร้อยทุกอย่างนะอ้าวตอนนี้ไปรับพรนะตอนนี้นะหลวงพ่อพูดอะไรให้ฟังเป็นแนวความคิดสำหรับพวกเราอยู่ใน ชุมชนสังคมอยู่ในหมู่พวกเพื่อนนะ ไม่ว่าไปณสถานที่ใดถิ่นใดนะ ต้องได้สังเกตต้องได้ใช้ปัญญาทุกแห่งทุกหนนั่นนะ